และความร้อนแรงของช่องแคบไต้หวันก็ไปถึงที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนครั้งที่ ห้าสิบห้า ที่กำลังจัดขึ้นที่กรุงพนมเปญของประเทศกัมพูชานะคะ นอกเหนือไปจากวาระอื่นๆที่ต้องหารือกันเรื่องของไต้หวันก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ระดับรัฐมนตรีได้พูดคุยกันด้วยและแสดงความเป็นห่วงเรื่องความมั่นคงและเสถียรภาพในระดับภูมิภาคหลังจากได้เห็นการเดินทางไปเยือนของแนนซี่ เปโลซีและปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น โดยทางกองทัพของประเทศจีนค่ะช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะท่าทีที่ออกมาของระดับรัฐมนตรีอาเซียนแสดงจุดยืนแสดงความเป็นห่วงกันอย่างไรคะกรณีไต้หวันนะคะ
เรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยับยั้งชั่งใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคือทางที่ประชุมเนี่ยมองว่าไต้หวันเองก็ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ย่อมส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดก็คือการคำนวณผิดพลาดคุณณัฐาเพราะว่านั่นหมายความว่าอาจจะทำให้ประเทศอื่นๆต้องเข้าไปสู่ความขัดแย้งด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงในพื้นที่หกจุดรอบไต้หวันเกิดขึ้นในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนประชุมกันที่กรุงพนมเปญของกัมพูชาครับ ที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอดทนอดกลั้นเพราะความตึงเครียดอาจจะนำไปสู่การคำนวณผิดพลาดจนเกิดการเผชิญหน้าอย่างรุนแรงส่งผลให้ความขัดแย้ง แผ่ออกเป็นวงกว้างแล้วก็นำไปสู่ผลที่คาดเดาไม่ได้ในกลุ่มชาติมหาอำนาจนะครับ โดยอาเซียนยึดมั่นในนโยบายจีนเดียวและพร้อมอำนวยความสะดวกให้ทุกฝ่ายได้เจรจาอย่างสันติเพื่อลดความตึงเครียดในภูมิภาคด้วย โฆษกอาเซียนและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาย้ำว่าการยกระดับความขัดแย้งไม่ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
Uh, we hope that, you know, uh, concerned parties uh, do not take actions that may uh, deteriorate or escalate the tensions. And I don't think that the uh, escalation of tensions will uh, help them to solve the problems or, you know, solve the uh, differences. And I, again, uh, emphasize the need, you know, for all the uh, concerned parties to reaffirm, you know, the position to all of these uh, basic principles so that we can make sure that, you know, Taiwan Strait uh, will be a peaceful uh, uh, part of this uh, region.
ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่หวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนและแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่เข้าร่วมการประชุมนัดนี้ด้วยครับหลังจากเมื่อวานนี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเดินทางเยือนไต้หวันของประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ
这是一场彻头彻尾的闹剧。
美方打着所谓民主的幌子，在干着侵犯中国主权的勾当。
รัฐมนตรีของทั้งสองประเทศจะเข้าร่วมการประชุมอาเซียนว่าด้วยความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกหรือ เอ อาร์ เอฟ ในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่สื่อทางการจีนรายงานว่าทั้งคู่ยังไม่มีกำหนดการหารือระดับทวิภาคีที่พนมเปญหลังจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนทวีความรุนแรงมากขึ้น สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเดินทางเยือนไต้หวันของเพโลซีครับแต่มีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐที่ออกมาเปิดเผยว่ารัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้รับทราบเกี่ยวกับแผนการเดินทางของเพโลซีตั้งแต่เดือนที่แล้ว เพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนในการประชุม จี ยี่สิบ ที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซีย นอกจากนี้ก็ยังย้ำด้วยว่าแผนการเดินทางเยือนไต้หวันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพโลซีเพราะฝ่ายนิติบัญญัติเป็นอิสระจากฝ่ายบริหารในแง่ของการเมืองอเมริกันคำถามก็คือทางการจีนใช้การเดินทางเยือนเป็นข้ออ้างสร้างความขัดแย้งทั้งๆที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงเองก็รับรู้เกี่ยวกับข้อมูลนี้อยู่แล้วหรือไม่ ขณะที่การหารือระดับทวิภาคีระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศจีนกับรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นในการประชุมนัดนี้ถูกยกเลิกในนาทีสุดท้ายนะครับหลังจากเมื่อวานนี้รัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่ม จี เจ็ด ได้ออกแถลงการร่วมประณามการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงของจีนในบริเวณช่องแคบไต้หวันครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าการเดินทางเยือนไต้หวันของเพโลซีในครั้งนี้บดบังประเด็นอื่นๆในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนไปโดยปริยายด้วยครับ
และนอกเหนือไปจากความขัดแย้งสามเส้าระหว่างสหรัฐจีนไต้หวันที่ประชุมคุยเรื่องอะไรอื่นๆกันบ้างไหมคะ
ที่ประชุมโฟกัสไปที่เรื่องเมียนมานะครับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยถึงกับเอ่ยปากเลยว่าอาจจะต้องกลับมาทบทวนแผนสันติภาพในเมียนมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่รัฐบาลทหารได้ตัดสินลงโทษประหารชีวิตนักเคลื่อนไหวสี่คนเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วครับคุณผู้ชมครับพอพูดถึงเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับตอนนั้นนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในฐานะประธานอาเซียนได้ยื่นหนังสือเรียกร้องให้พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ทบทวนโทษประหารชีวิตเพราะการลงโทษประหารชีวิตจะทำให้รัฐบาลทหารเผชิญกระแสต่อต้านจากนานาชาติจนเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นฟูสันติภาพในเมียนมาแต่ความล้มเหลวในการทัดทานของผู้นำกัมพูชาก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลทหารไม่ได้ให้ความสำคัญกับแผนฟื้นฟูสันติภาพครับวันนี้มีปฏิกิริยาจากไซฟุดดินอับดุลลารัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียออกมาวิจารณ์การตัดสินใจของรัฐบาลทหารแบบตรงไปตรงมา
What happened uh, uh, recently, the execution of the four activists is like a, like a slap, <clears throat> or it's like the junta making a mockery of the five-point consensus. There's no respect to the ASEAN leaders. There's no respect to the ASEAN chair.
ผู้นำอาเซียน สิบ ประเทศบรรลุฉันทามติ ห้า ข้อเพื่อยุติความรุนแรงและปูทางสู่การเจรจาในเมียนมาในการประชุมที่กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนปีที่แล้วนะครับ โดยฉันทามติมีเป้าหมายให้ทุกฝ่ายยุติความรุนแรงและจัดการหารืออย่างสร้างสรรค์ ในขณะที่อาเซียนจะจัดตั้งทูตพิเศษและคอยให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แต่สถานการณ์ในเมียนมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่าการสร้างสันติภาพตามฉันทามติไม่ได้มีความคืบหน้าตามที่หลายฝ่ายคาดหวังเอาไว้ และนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ในพิธีเปิดการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่พนมเปญด้วยครับ
ក្នុងករណីមានអ្នកទោសដទៃទៀតដែលនឹងត្រូវកាត់ទោសប្រហារជីវិត យើងនឹងត្រូវបង្ខំចិត្តគិតគូរឡើងវិញអំពីតួនាទីរបស់យើងចំពោះការព្រមព្រៀងជាឯកច្ឆន្ទប្រាំចំណុចរបស់អាស៊ាន។
คุณผู้ชมครับท่ามกลางความพยายามในการแก้ปัญหาของสมาชิกอาเซียนในที่ประชุมนัดนี้รัฐบาลทหารเมียนมาก็อ้าแขนต้อนรับรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะครับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียได้เข้าพบ มินอ่องหล่ายและวุนนาหม่องลวินรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมา นอกจากนี้ก็ยังสนับสนุนรัฐบาลทหารเมียนมาในการรักษาเสถียรภาพและการพัฒนาประเทศรวมถึงสนับสนุนการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนสิงหาคมปีหน้าตามกำหนดด้วย รัสเซียถือเป็นประเทศผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ของเมียนมาครับและทั้งสองประเทศก็มีความร่วมมือในด้านการค้าไปจนถึงเรื่องความมั่นคง ข้อมูลจากสหประชาชาติระบุว่ารัสเซียได้ส่งมอบโดรนเครื่องบินขับไล่ยานยนต์หุ้มเกราะและระบบป้องกันภัยทางอากาศให้เมียนมาตั้งแต่ช่วงที่กองทัพได้ก่อรัฐประหารนะครับและเมื่อเดือนกรกฎาคมผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาก็เดินทางเยือนกรุงมอสโกเป็นการส่วนตัวเพื่อกระชับความร่วมมือในด้านกลาโหมด้วยครับ ความใกล้ชิดสนิทสนมกับรัสเซียก็มีส่วนทำให้ผู้นำเมียนมาไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวต่อมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของชาติตะวันตกนะครับคุณผู้ชมคุณณัฐฐาเป็นที่น่าสังเกตมากทีเดียวทางฝั่งของยุโรปเนี่ยสงครามรัสเซียยูเครนก็ทำให้รัสเซียถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นทางฝั่งของอาเซียนเองความรุนแรงในเมียนมาก็ทำให้เมียนมาถูกโดดเดี่ยวและทั้งสองประเทศนี้ก็มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยนะครับ
กลายเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้รัสเซียกับเมียนมาได้ใกล้ชิด แล้วก็แสดงท่าทีสนับสนุนกันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็คงจะเป็นโจทย์ท้าทายต่ออาเซียนต่อไปนะคะว่าจะรับมืออย่างไรโดยเฉพาะเรื่องฉันทามติ ห้า ข้อนะคะ
เราพูดถึงการปรับรูปแบบของการฟื้นฟูสันติภาพในเมียนมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับคุณณัฐฐาเพราะว่าคำถามสำคัญก็คือทางเมียนมาเองจะยอมรับรูปแบบใหม่ที่ทางที่ประชุมอาเซียนได้คิดกันขึ้นมาหรือไม่นะครับ
ขอบคุณคุณพงษ์ทัศน์มากค่ะ
ครับ